อันนี้ก็เป็นมูลคันธกุฎีของพระพุทธเจ้านะครับคือกุฏิพระองค์ มาดูตรงนี้นะครับนี่เป็น เสา อโศก เสาของพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับที่ ได้ปักเสาไว้ บนนี้เป็นเสาต้นเดียวนะครับเสาต้นเดียว แต่ว่า มันก็หักลงมานะครับ แล้วก็ที่อักษรจารึกไว้นะครับเป็นอักษรพรหมี อ่านว่า บักคำแหล่นึงก็มาบังกูบัน <laughs> อ่านว่า <laughs> อ่านว่า ห้ามทำลายสงฆ์ให้แตกกัน เนี่ยที่อ่านในพวกสอนเนี่ยแล้วก็ถ้าใครทำลายสงฆ์ให้แตกกันก็ให้ขับไล่บุคคลนั้นหนีไป แล้วก็ บนเสานี้ก็จะเป็นสิงห์4ตัวครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ เป็นการจารึกหรือว่าเป็นการสัญลักษณ์ของการที่พระองค์นั้น ส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนานะครับที่บอกว่าจรัตถาภิกขเว พหุจนะหิตายะพหุจนะสุขายะโลกานุกัมปายะภิกษุทั้งหลายพวกเธอพ้นจากบ่วงแห่งมารแล้วขอท่านเดินทางไปยังทิศต่างๆเพื่อแสดงธรรมแก่ชาวโลกด้วยอรรถพยัญชนะส่วนเราก็จะไปที่พุทธคยา ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ เขาได้จารึกไว้นะครับแล้วก็ มี อินเดียได้เอกราชปีพ.ศ. 2490 นะครับ ก็จึงได้ หาสัญลักษณ์ว่าจะเอาสัญลักษณ์อะไรไปใส่ในธงชาติอินเดีย ก็ทั้งอินเดียมันมี4ศาสนานะครับ แต่ว่าเขาก็เอาหลักของธรรมะ เอาหลักของพุทธศาสนาไปใส่ในธงชาติก็คือธรรมจักร ก็คือ ประเทศจะหมุนไปก็ต้องหมุนไปแบบ มีคุณธรรม หมุนไปอย่างมีความสุขนะครับหมุนไปอย่าง ได้เขาเรียกว่า ได้ เจริญไป โดยความหมุนของธรรมจักรธรรมะ หมุนของธรรมะไม่ได้หมุนไปแบบ ไม่มีเส้นทางไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ ทำให้ เราจะได้เห็นสัญลักษณ์ของ พุทธศาสนาในธงชาติแล้วก็ เป็นความ ที่บัณฑิตทั้งหลายหรือว่าโลกสภาของเขาได้ พัฒนาประชาชน แม้แต่ในยุคสมัยพระเจ้าโศกมหาราชนะครับ ก็จะใช้หลักธรรมะของพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าไปใช้ในการปกครองประเทศนะครับแล้วก็ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตั้งแต่ยุคพ.ศ. 200นะครับ235ก็มาปักเสาไว้ ดังนั้นก็ถือว่าเป็น ความมั่นคงความยิ่งใหญ่ที่มีมาตั้งแต่สมัยยุคพ.ศ. 200นะครับ ดังนั้นเราก็ จงภูมิใจ ที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็เราก็ได้มาพบพุทธศาสนาและได้มาปฏิบัตินะครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญอ้าวไป